อุ้ยร้านอาหารพี่น้องร้านอาหารร้านนี้โรแมนติกมากๆเลย น่านั่งน่านั่งกินอะไรนะยิกุ <laughs> คุณพ่อบอกน่านั่งกินเบียร์มาสั่นวะ โอ้ยงามงามงามปิดเปิด
Oh.
เอา โอ้ย งามคักงามเนี่ยหิมะกะตก สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะพามาย่างออกกำลังกายจ้า หนาวหนาวมื้อนี้ติด-2พี่น้อง มื้อนี้-2องศาพี่น้องได้พากันมาย่างออกกำลังกาย สิมาจอบเบิ่งกระเทียมป่านำเพื่อมันมีให้เก็บ แต่ว่าคือดอกพี่น้องมันเย็นโพด สิไปเบิ่งจอบเบิ่งกระเทียม มันสิมีกระเทียมบ่ ทางอื่นเพิ่นได้เก็บแล้วกระเทียมป่าเก็บกินแต่ว่าทุกปีอยู่นี่ได้เก็บเดือนเมษาพุ่นน่ะพี่น้อง มาย่างเล่น หนาวไหมไอด้า ไอด้าครับ
อะไรคะ
หนาวไหมครับ
ไม่หนาว
ไม่หนาวครับ
Hele, tak jsem Aldi
หนาว
Aldi. Jo, Victory, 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 Victory.
พาชมธรรมชาติพี่น้องย่างออกกำลังกายไป นำ
To jsme vždycky dávali. A z toho mám radost.
เอ้า
Dávali.
ไม่ใช่หิมะตกอีกเหรอ
Teď nevím,
ฮะ
jak
หิมะตกอีกแล้วนี่ตาหิมะมาอีกแล้ว โอ้ย เย็นมากๆหิมะฮะ
The last
อย่า
หนึ่งอาทิตย์คุณไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เออฮะลาก่อน ใช่ไหม <laughs> ลาก่อน
Děkujeme hima, ahoj.
อาโฮหิมะอาโฮย
Ježišmarja, mě napadlo, co udělat.
เอาแกว่งแขนเขาจะได้ไม่หนาว เดินแกว่งแขนลูก โอ้ยงามคักงามแน่เนาะ
Já nevím, nic ne.
ทั้งงามทั้งหนาวพี่น้องเอ้ยจะเป็นหนาวคักหนาวแน่
A my musíme
หนาวก็ต้องออกบ่ออกก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ห้องอะไรก็ได้ จักสิได้เปิดง่ายบ่บู๊ล็อกดาวน์ก็ได้ ยอดคนติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้น คนตายก็หลาย โรงเรียนก็อยู่หันได้มีวี่แววว่าสิเปิดอยู่ เรียนอยู่บ้าน จักว่าแม่สอนลูกหรือลูกสอนแม่พี่น้องเอ้ยสอนกันไป <laughs> ซอยกันไป ร้านอาหารร้านนี้นี่คนคักหลายค่ะพี่น้องเพราะมันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศ2 ปีแล้วที่บ่ได้เปิด2 ปีเต็มๆแล้ว แต่ก่อนเคยมานั่งกินอยู่นี่ ย่างเล่นเมื่อยแล้วก็มากินอาหาร กินเบียร์เย็นๆโอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยหมู่นี้ บรรยากาศมันดีคัก ยังบ่ทันเห็นกระเทียมอยู่ จะขึ้นบ่เนี่ย อ้าวหิมะคือตกลงแห้งเด้อจังสิ นี่ไง ตอนนั้นเราเคยเก็บที่เนี่ยกระเทียมเนาะ ยังไม่เห็นขึ้นเลย ทำไมขึ้นตอนนั้นขึ้นเนาะที่เราเดินมา เออที่นี่โอ้นี่นู่นไงนู่นไงนู่นไง ขึ้นแล้วพ่อ นู่นเห็นไหมตัวเล็กๆเดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง เห็นไหม นู่นเห็นป่ะตัวเล็กๆแต่เล็กมาก เดินไปตรงนี้กัน แหมไม่ได้ว่ายน้ำไปดูใช่ไหม เห็นบ่แมนได้ไหน ผุ่นแมน กำลังขึ้นหน่อยๆ ผุ่นแมน มันกระเทียมแต่ว่าหน่อยแห้งพี่น้องเอ้ยคืออยากเก็บแท้ สิเก็บเอาจักหน่อยอยู่ หน่อยก็สิเอาไปกิน จักหน่อยหนึ่งหน่อยๆมันหอมดีว่าสันว่าพอกับลูกว่า ไม่ใช่มันเป็นต้นดอกไม้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเห็นไหม
Už to viděl? O, ježiš. Když se viděl nahoru?
<laughs> มาลงมาได้แล้ว ให้พ่อจับมือเด้อระวัง
Zdravím do videa.
<laughs> ผมมาโลช้าๆลูก ช้าๆช้าๆ เฮ้ <laughs> โอ้ยแข็งแรงไหนแข็งแรงทำยังไง
Dělaj!
<laughs> หยุดพักกินข้าวบอกสิ หยุดพักกินข้าวกันครับ
Jakube?
Dáš si chleba a jdi, ptám se tě už po 152.
Prosím, Ne. A já si nedám chleba, já jsem si řekl, jsem ti řekl, že si dám čaj.
Dobře.
Ty
Nekřič na mě.
neslyšel tak dlouho. Ale já jsem zabil jednoho lovce.
นี่
Jo, tak se upečem.
นี่กระเทียมพี่น้องกระเทียมประเทศเช็ก ขึ้นแล้วแต่ว่าน้อยแห้งพี่น้องเบิ่ง น้อยน้อยน้อยนี่
Mám
เฮ้ย
dva rány ve škole.
น้อยคัก กำลังขึ้นพี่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 แมนเบิดเลยพี่ นี่กระเทียมนี่ อันนี้เป็นกระเทียมไอ้พันธุ์น้อยต้นใบเลี้ยวใบยาวอ่ะพี่น้องบ่แม่นใบกลมนี่ นี่ เห็นว่ากำลังขึ้น นี่กำลังขึ้น อันนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง นี่พี่น้องกำลังขึ้นเต็มเลยแต่ว่าต้นน้อยคักน้อยแน่ สิให้เบิ่ง นี่ สิเป็นจังซี่ นี่พี่น้องกำลังขึ้น นี่แมนเบิดนี่ นี่แมนเบิดนี่ กำลังขึ้น กระเทียมป่าแต่พันธุ์นี่แซ่บแม่ได้ชอบกินพันธุ์นี่ คันสมกับแซ่บมันสิมีหัวหน่อยๆนี่สิแกะให้เบิ่ง นี่นี่ หัวหน่อยต้องมอง นี่แมนเบิดเลยนี่ พี่ กำลังขึ้นให้มันขึ้นใหญ่ก่อนอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องสิ้นเดือนพุ่นล่ะจังสิมาเก็บอีก อุ้ยคักอีหลี แกะให้เบิ่ง นี่ นี่ เป็นหัวจังสิพี่น้องนี่ หัวต้องมองขึ้น เห็ดสมพักแซ่บคัก นี่ เห็นบ่ เนี่ยแมนเบิดเลยนี่ กระเทียมมันเพิ่งขึ้นนะพี่น้องเบิ่งตัวน้อยๆอยู่
Chci hrát s tebou.
นี่ ตัวหนึ่งสิ
No, já nechci mít tvůj stůl.
ส่วน กระเทียมอันนี้สิแซ่บก็ใบใหญ่เด้ ใบใหญ่มันสิเหนียว เหนียวอันนี้มันสิ
Tady se musíme pokrčit.
แซ่บแห้งพี่น้อง คั้นส้มมันแซ่บนี่ กำลังเป็นหัวน้อยๆเห็นบ่นี่ อีกอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์พุ่นละยังสิได้เก็บได้
Jako
กำลังออกหลายเลย
udělat čárku.
มีอะไรมั่งผลไม้
Mami kiwi.
กีวีแล้วก็อะไร
Jabko.
แอปเปิล
Apple. แล้วก็ banán.
ภาษาไทย
banán ภาษาไทย
ไม่รู้
กล้วย
กล้วยเออกล้วย
กล้วย กล้วย
กล้วย
เออ
กล้วย
อร่อยไหมน่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้อะไร
สับปะรด
สับปะรด
แล้วก็อันนี้เป็น
นี่เป็นอะไรพ่อ
Granátové jablko.
ที่บ้านเรียกอะไรก็ไม่รู้ลืมแล้วไป
<laughs> คนไทยไม่รู้อ่ะ
เออคนไทยไม่รู้ คนไทยลืม
ผลไม้ชื่ออะไร
คนไทยลืม
อือฮึ
ลืมไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับผมลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ใช่แล้ว
ผมไม่รู้ชื่ออะไร
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อะไรอันนั้นเวลากิน
แล้ว
Jabko drink.
พ่อเดินไปแล้ว
เวลาไป domu ก็อร่อย
ที่บ้าน
ก็ชิมของเอดาอันนั้นอ่ะ อันนั้น
น้ำส้ม
น้ำส้มของเอดา
จะให้แม่ชิมใช่ไหมคะ
juice อือฮึ
ชิมทำไมล่ะคะ ฮะ ให้ชิมทำไมคะ
Dobrý neboไม่ dobrý?
อร่อยหรือไม่
ไม่อร่อย
ไปค่ะ
อร่อย nebo ไม่อร่อย
ค่ะ ไปไปไปเร็วๆพ่อรอแล้วนุ่น